ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์เคลื่อนไหวล่าสุด บอกหมดห่วง ดูแลลูกดีๆ ลบรูปโปรไฟล์แล้ว หลังจากที่ต้องพลัดพรากจากลูกสาวครับมรสุมหนี้สิน จากผลพวงที่ตัวเองนะครับก่อลุกลามใหญ่โต จนครอบครัวนั้นแตกหัก หลังติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ครับอดีตภรรยาของหนุ่มศรราม ออกรายการล่าสุดครับร่ำไห้ใจจะขาด ยกมือไหว้ขอโทษหนุ่มศรราม หวังพูดผ่านสื่อรายการขอเจอลูกสักครั้ง หัวอกคนเป็นแม่ตั้งใจอยากปรับปรุงตัวแก้ไขใหม่ ตอนนี้กำลังพยายามแก้ไขอยู่ เพื่อขอโอกาสกลับไปเป็นแม่ของลูกอีกครั้งนั้น ล่าสุดติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ครับเคลื่อนไหวผ่าน IG ส่วนตัวของตัวเอง มีการเปลี่ยนคำอธิบายโปรไฟล์ส่วนตัวเป็นรูปหัวใจสีดำพร้อมกับข้อความครับว่า หมดห่วง ดูแลลูกดีๆ ทั้งยังลบรูปโปรไฟล์ของตัวเอง IG นะครับไม่มีรูปโปรไฟล์แล้ว ขณะที่ชาวเน็ตนั้นพร้อมให้กำลังใจและดราม่าเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา ในเรื่องที่พูดไม่ตรงกับอดีตสามีด้วย ในโพสต์ล่าสุดของติ๊กนะครับโพสต์ภาพลูกสาว โดยไม่แท็ก IG ถึงหนุ่มศรรามแล้ว พร้อมกับแคปชั่นว่าวีจิจ๋าลูกตื่นหรือยังนะ แม่อยู่ตรงนี้มันมีหลาย ๆ อย่างต้องปรับตัว แม่ต้องประหยัด เพราะแม่มีแต่ตัว อาจจะไม่สบายเหมือนบ้านเรา แต่แม่ก็ไม่แย่อย่างที่คิด ตอนนี้มีพี่ ๆ ใจดีเมตตาให้งานแม่บ้าง แม่ดีใจมากเลยที่แม่จะค่อย ๆ ทยอยใช้หนี้พี่ ๆ เขาไปบางส่วน สักวันเราต้องได้เจอกัน สักวันแม่ต้องได้หอมกอดลูก แม่หวังว่าสักวันเราจะได้นอนกอดกันนะลูก อดีตช่างมัน ปล่อยผ่าน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ด้วยรักจากแม่ ด้วยรักจากอดีตว่าที่ภรรยา แฮชแท็กปลดหนี้แฮชแท็กคนอื่นและคนรักแฮชแท็กเก็บเงินให้ลูก โดยชาวโซเชียลนั้นมีทั้งดราม่าทั้งเข้ามาให้กำลังใจ และเตือนให้แก้ไขปรับปรุงตัวเองซะ อย่าได้ไปเล่นพนันออนไลน์อีก เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆ กันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ